เกมนี้มีคำเตือนอีกแล้ว ก็มีทุกเกมแหละ ใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์การเล่นที่ดีที่สุด อืมเล่นใน Roblox ก็รู้ๆกันอยู่ คุณคุ้นไหมกับค่ายเกมนี้ทุกคน แล้วก็เสียงที่คุ้นๆมากๆเลย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Forgotten Memory แหมเอาจริงก็ไม่ได้อยากจะกลับมาหรอก แต่ก็ ไหนๆก็หมดไอเดียแล้ว
นึกอะไรไม่ออก
<laughs> หมดบทไอเดียแล้วเนาะ รอบนี้เรามารอบรอบรอบนี้เรามาตี้เดิมนะ
กับพี่
ตี้สี่คน
พี่สี่คนแต่หายไปหนึ่งอะพวก
อีกคนนึงยังอยู่ปะวะ
แม่เรียก
ไม่เรียกอะ
แม่แม่เรียกคือแม่แม่แม่เรียก แม่เรียกแม่เรียกแม่แม่เรียกไปกรอกน้ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออสร้างรอนะ ตอนนี้เหมือนเดิม รอบรอบที่แล้วเราเล่น
ไปเชิญวะ
เราเล่นเออวันแรกผ่านใช่ไหม
วันแรกผ่านแล้วคืนสอง
คืนสอง สี่คนเพื่อนเท่านั้น normal พอ มาครับ เราเราเราได้ทำการไปลากคนที่โดนแม่เรียกมาครับ
ไม่ได้โดนผมไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดทาง Discord นิดหน่อย
มาพร้อมไหมทุกคนพร้อมพร้อมสำหรับการแก้มือครั้งนี้ไหม
เอาหรอไปเริ่ม ผมยอมไม่ได้อะเสียเสียเลือดทนได้เสียเสียหน้าทนไม่ได้ผมไม่ไหวเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวนะ
ก็
เดี๋ยวเล่นบุ๊กแล้วอ๋อ อ๋อเลยเออใช่ไม่ใช่
เล่นบุ๊กอะไรของมึงเนี่ย
เสียเสีย
เสียหน้าเสีย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียเสียเงินได้แต่เสียเสียหน้าไม่ได้
เออเสียเลือดเสียเลือดเสียเลือดด้วยว่าเสียหน้าไม่ได้เออเออเล่นผิดเล่นผิดนิดหน่อยผิด
เสียเลือดเสีย เออ
อะไร
นิดหน่อย
อะไรของมึง
เรือเรืออ่ะเอา
เสีย
พร้อม
ไปกันดีกว่าเลย
ไม่ไม่ไหวผม
พร้อม
เสียเลือด
ไม่
ไหม
พอได้เสีย
แก้มือ
สตาร์ท
เสีย
ขัดใจ
เลย
พอ
start
ไปเลย let's go
แล้ว
let's go
คืนที่สอง
ยอมไม่ได้
แกดู
เราข้ามมาคืนที่สองเลยเราข้ามมาคืนที่สอง
ยอมยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ อ่าแผนเรามีดังนี้นะครับ
เพราะคืนแรกเราได้ไปแล้วครับถ้าอยากดูไปดูคลิปเก่าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาแค่ตัดเถื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไม่ให้เดี๋ยวขึ้นไม่ให้
เขาค่าจะเถื่อนเลยนะครับระวังด้วยนะครับ
ตอนที่เราแม่งด่ากันยับเลยอะหลังไมค์อะตอนที่เราด่ากันยับเลยอะหลังไมค์อะ
โหลดแล้วผมโหลดแล้ว
เรียบร้อยโดนดูครับฮัลโหลฮัลโหล
อย่าพูดถึง
ด่ากันไม่หยุด
มีมีมีแบบ
หลังไมค์ยับ
เลย
ดี
เลย ไม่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 หน้าหน้าไมค์หน้าไมค์หน้ากล้องหน้ากล้องไอ้นี่หน้ากล้องไอ้นี่หลังหลังหลังกล้องหลังกล้องมีคนบ่นหลังกล้องมีคนบ่นใครไม่รู้อะ
ไม่ใช่เกิด เออดี ไม่เหลือไม่เหลือ
โอ้บ่นนั่นแหละหลังกล้องมีคนเนี่ย
เหลียเลยเหลียเลย
ไม่รู้
กล้องยับเลย
บนเลย
นานาทีที่เท่าไหร่นะโดนมีคนโดนประตูหนีบตายอ่ะนาทีเท่าไหร่นะ
คลิกที่บนขวา
ลืมลืมยังไม่ได้แล้ว skip เลย skip เลยเราเคยดูแล้ว
เออนาทีที่เท่าไหร่
skip เลยเราเคยดูแล้ว
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
มันเริ่มเล่นแล้วทุกคนนิ่งไว้
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะโอ้โหอยู่แบบมีคนโดนประตูหนีบตาย
จำไม่ได้ยังไม่ได้ ไม่ได้วันแรกมั้ง
มีคนโดนประตูหนีบตายแล้วบ่นอ่ะ
วันแรกมั้งวันแรกมั้งไม่รู้
แบบ
นัดเที่ยงคืน ของของของคืนที่สอง
ตีคืนที่สอง
ขอจริงจังเลยจริงจังเลยชิว
อ่ะ แล้วมีคนคำถามครับ
โอ้
มีคำถาม
โอ้คัด
เอาละ
เราเราเราจะ speedrun เลยไหม
อ่ะไม่ไม่ต้อง
ไม่ไม่ได้
ก็ได้ได้ได้ ง่ายๆชิวถ้ามันมีคนโดนประตูหนีบตายก็โง่นะ ชิวชิวไม่ต้องห่วง คือจะไม่มีใครพูดอะไรเลยเหรอ
ประหยัดพลังงานแล้วก็จะไป นะครับ
ไม่เดี๋ยวผมดูพับเพจให้เดี๋ยวผมดูพับเพจให้ไม่ต้องห่วง
เออ เอ้ยเปลี่ยนไปนิดหน่อยให้เกมม่านมาม่านม่านม่านเปลี่ยนไป
หน้าที่เดิมหน้าที่เดิม พับเพจแต่พับเพจก็ยังใช้
การ การแก้มือครั้งนี้เราจะผ่าน
คิดไปเอง
อ๋อ
ไปคืนที่สามได้หรือเปล่า
อืมเอาถึง
นั่นแหละคือ
ทำ
คืนห้า
คำถาม
ไงว่าเปิดไฟไฟฉายยังไงวะ
เลย อืมไม่เอาถึงเอ้ยเอาถึงคืนห้าเลยคืนสามไรเอาถึงคืนห้าเลย
เดินไป
ไม่ไม่คือคืนสามเราจะผ่านได้ป่ะเถอะ
อืมอย่าพูดเป็นลางดิ ไม่เอาไม่เอาอย่าพูดเป็นลางไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเพชรเพชรเพชรมึงอย่าอย่าเข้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 าใกล้ใกล้ประตูกูกูกลัวนะเว้ย
ไม่ไม่คือแบบใครไม่เนี่ยเนี่ยมีคนโดนประตูหนีบตายเพราะ เพราะเพราะไปยืนใกล้ประตูแล้วมันแล้วแล้วหลังกล้องมาบ่นหลังกล้องมาบ่นใครมันปิดประตูหนีบใส่วะนี่
ดูมัน
คืน
สภาพ
ไม่
ที่สาม
ไปย้อน
ไม่
เจออะไร
ดูในคลิป
ไวยังวะ
มากนะจะขอ
ไม่มีใครอยู่ใกล้ ไม่มีใครอยู่ใกล้มันเลย
ให้ลงมา
ใครใครครับคนคุณ
กูเห็นในเน็ตแม่งตายต่อหน้าต่อตากูอะ
คนคนผมใช่ผมครับ
เออ ตายท่าไหนนะตายท่าไหนนะ
ตายตายรัวๆด้วยแบบท
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายตายท่าไหนนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ตายเรื่อยเลยแหละ
ำเร็ว
อุ้ยไม่ทันโอ้โหเศร้า
อะไรคือว่า กีมา
ดีเช็คเชฟเฟดดี้นะครับ
ไม่มี
มองซ้ายมองขวา
อย่าปิดประตูพอมาก่อน
เสียงดูน่ากลัวจังเลย
ใช้ภาษาไม่ได้วะ
มีใครจะมากับกูไหมมีใครจะมากับกูไหม สองที่เลยเนี่ย
ที่นัดอะ
กูไปก็ได้
นี่
มามามาตามมา เราจะไปทางนี้กัน
ไปไปเลย ที่ร้านที่แล้วเราพลาดกันคือสองเพราะอะไรนะโดนขาดออกซิเจนตายคราวนี้
โอ้ชิบหายแล้ว แม่ง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นประตูฝั่งไหนประตูฝั่งไหน
มันมา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มามาเข้ามาเข้ามาในห้องให้หมดเข้ามาในห้อง
มันมามันมันมันจะมา
เข้ามาในห้องให้หมด
ใช่แล้ว
ขาดใคร
แล้วโดนโดนโดนคนแรกเลยแบบแบบวิ่งวิ่งตามมาตาม ตามมาวินมาอยู่อยู่ดีๆวิ่งจับสเกร์
รอดไหมเนี่ยไอ้สองคนนั้นรอดไหมน่ะ
กูยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่กูยังไม่ตาย
ไม่รอด
เพชรเพชรเพชรอย่านาน อย่าอย่า
ตาไหลกูไม่ฮะ
อย่าอย่าสิงกล้องเยอะอย่าสิงกล้องเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด
อ้อหลบไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเกือบ
เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาได้ไง
ไอ้เว็บมันปิดประตูขังหมีไว้ข้างใน
ไม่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 คือคือบอลบอนนี่มันเข้ามาได้ไงวะ
ไอ้ไอ้ตอนแรกผมจะปิดตอนแรกผมจะปิดเว้ยเดี๋ยวแต่ผมแบบกำลังจะปิดแล้วเว้ยแล้วเขาดีเขาก็โผล่มาวี
ผมเกือบตายเกือบ
ไม่มันมันเข้ามาได้ไงเฮ้ย
แย่แล้วแย่แล้วเพราะเพชรอะไว้นะตอนเนี้ยผมออกไม่ได้
ไม่แต่
ผมออกไม่ได้ผมออกไม่ได้
เขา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 ผิดยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วง
บอน บอนบอนนี่บอนนี่มันแคมป์เราออกออกท่อไม่ได้
กำลัง restart generate อีกที่หนึ่งอยู่รอแป๊บ
ใคร
ใช่กูตาย
ว่าว่าตอนเนี้ย
วันนี้มันแคมป์ไม่มันมันแคมป์เลย
ประตูปิดปะเนี่ยประตู
ประตูปิดประตูปิด
ตูไม่ได้ปิดและและอย่างหนึ่งว่ามันมันดักอยู่หน้าท่ออะ
Golden Freddy โอ้ โดน Golden Freddy ปะเนี่ย
กูตายกูตายหมดแล้ว
เราเราปลูกที่บ้านเราตาหนาไม่ได้นะเว้ย
เรียบร้อยโดน Golden Freddy ผมโดน Golden Freddy
เรียบร้อย
ทำ
ตาย
ทำไมแม่งภาพเดิมอะภาพเดิมเลยปะเนี่ย
ไม่ใช่ภาพเดิมเว้ยคือคือครั้งครั้งนี้มันผิดพลาดนิดหน่อยก็คือแม่ง
ภาพจำยังชัดเจน
แม่งไอ้ไอ้นี่มันสามารถแหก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 ประตูได้ไง มันแหกประตูอ่ะ มันแหกประตูมาหาเลย
โอ้ย ตกใจหมด
Let's go
ใครใครอยู่เข้าวะ
ไม่มีไม่มีศพเราอะเอาละศพเราอะบักอยู่ข้างในอะ
ที่นี่ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
อร่อยนะ ซุปซุป
ไม่รู้แต่ตอนนี้ท่อบักปะโอเคหายบักแล้วหายบักแล้ว โอเค
อ๋
ที่นี่อ่ะเออ
ท่อหายบัก
อ อ๋อเป็น shortcut มาเลยนี่หว่า
อยู่อยู่อยู่ในห้อง
อย่าเพชรเปลืองพลังงานเพชร
ไอ้นี่ ภาพภาพภาพมันฟ็อกซี่ได้
เพชร
ไม่ไม่ไม่
ได้นะเว้ย
ออกซิเจนจะหมดแล้วออกซิเจนจะหมดแล้ว
กำลังรีอยู่
ออกซิเจนจะ
กำลังกำลังกำลังหาอยู่ตอนนี้กำลัง
ออกซิเจน อ่ะไอ้มิกตายแล้วเหรอ ไอ้เพชรเปลืองแบตเพชรครึ่งแบตแบตครึ่งหลอดแล้วเพชร
ก็กูบอกแล้วว่ากูโดนเคมไหมแม่งก็ก็ก็กว่ากูจะจะจะลอกมันออกไปจากจากประตูได้แม่งกูกูต้องตายตายไปสองชีวิตเลยนะเว้ย
พอพอเพชรยังใช้พลังจิตอยู่เลยอะยังใช้พลังจิตเปิดม่านอยู่เลยอะ เชี่ยเชี่ย อะไรวะเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเพชร
นี่เป็นดีครับเป็นดี
เมื่อกี้เกิดอะไรเมื่อ
พี่เห็นอะไร
ตา
กี้เกิดอะไรขึ้น
บางอย่าง
ตานั้นผม
ผมเห็นอะไรวิ่งผ่าน เพชรตายปะ
เฟรดดี้ครับ ไม่ตายไม่ตายรอดรอดรอด
ยังไม่ตายเพชรยังไม่ตาย
แบตเหลือสองออกซิเจนเต็มแบตเหลือสองตอนนี้ออก
อุ้ยยัง ยังปกติดีแต่แต่ตอนนี้นะครับคุณคุณมาวินตอนนี้วิ่งหนีหนีจากบันนี่สุดชีวิตนะครับ
กูยังรอด กูยังไม่ตาย
เปิดไฟ เปิดไฟไงวะ
เขายังรอดเพราะทางทางเขาได้จากเขาแอบแอบในตู้
เพราะเพจยังใช้พลังจิตเปิดเปิดผ้าม่านอยู่เลย
มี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 ตรงไหนแดงบ้าง ตรงไหนแดงบ้าง
ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้แบตแบตสามขีดออกซิเจนเต็ม
แปดสามขีด
ออกไปแล้วสามารถในนี้ได้
แบตสามขีดใช่
กำลังเดินเข้าไป
เช็คเช็คเช็คโคเช็คคนละประตู
เพชรจับ เจ็ด
ด้านกู
ปิดขังปิดปิดมาวินมาวินใจเย็นพวกไอ้มาวินใจเย็น
ไม่ไม่ ไม่ไม่สะดุ้งสะดุ้งเห็นคนเห็นคนวิ่งมาสะดุ้งสะดุ้ง
ไอ้ปิดเกือบเกือบเกือบฆ่ามันแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่เกือบฆ่ามันแล้ว
ไม่หันประเด็นคือหันไปเห็นหันไปเห็นแม่งวิ่งมาสะดุ้งเลยรีบปิด
เกือบเกือบ เกือบฆ่ามาวินแล้วนะเว้ย
อะ
รู้หรือเปล่าเนี่ย
panic เมื่อกี้ panic panic หน่อย
ไอ้เพชรมึงทำอะไรเนี่ยมึงไปปิดผ้าม่านก่อน
ฮะพามานเปิดเหรอเพิ่งปิดเมื่อกี้เอง
พี่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขวางกันดิโอ้โหกำลังจะเต็มมาพูดมาเดินปัดหายหมดเลย ดูดูศพ
พลังจิตใจ
กูกำลังต้อง
ศพผู้กล้าศพผู้กล้า
ตอนนี้นะครับเอ่อ อาสุภูกา
เสียงเนี่ย
เดี๋ยวศพผู้กล้าเนี่ย
เออแล้วผ้าม่านอ่ะ
เสียงอะไร
ชัก
เออแล้วผ้าม่านอ่ะ
ศพผู้กล้าแขนแขนชักกระตุกอยู่เนี่ย เฮ้ยจะอะไรขนาดนั้นเนี่ยใจเย็น
พลังฟอสเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพลังฟอสพลังฟอสเปิดประตูเนี่ย
ไม่ได้เว้ยกูเก็บถ่านแบตไม่ได้กูยังมีถ่านแบตลงเลย
เพชรฝากดูประตูสองประตูหน่อย โอเคตอนนี้ทุกอย่างเต็มตอนนี้ทุกอย่างเต็ม
โอ้โห
มันมันขึ้นสองมันขึ้น
ทุกอย่างเต็ม
อย่าอย่าปกตินี่
สองที่เลยวะ ไปอ่ะ
ฟังฟัง
ที่ดึงที่หนึ่ง
ฟังมาวิญญาปกติดี
ที่ที่ล่างสุดใช่ปะ
ขึ้นขึ้นที่เดียว
ที่ที่ล่างสุดวะ
เอ่มบนเอ้ยสองที่แล้ว
สองที่นะ
สองที่ใกล้ๆกันไอตัวใกล้ๆกันนะสองที่
ผมตอบใครอะ
ทำไมไฟเรารู้สึกกากๆไม่รู้
ตอนนี้อะไร
เออ
เฮ้ยพาหมานพามานพามานพามาน
ด้านหลัง ยัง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 ไม่ไม่มีด้านหลังด้านหลังยังไม่มี
แย่แล้วแย่แล้วพอแล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ไม่ต้องกลัว
เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเผลอกดเข้าท่อพอเพชรจะเปิดพามานสุดแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
ไหม
เพชรเมื่อกี้
ส่วนส่วนส่วนมาวินพยายามแก้อยู่
เพชรเพชรตัวอะไรหน้าประตูอะเพชร
ไฟหายยังไฟหายยัง
อ๋อหายมาแล้วหายมาแล้ว
หายหายไปแล้วเนาะ
โอเครีบกลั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 บมาก่อนดีก่อนดีกว่าที่ที่ที่จะโดนเล่นเนี่ย
อย่าเพิ่งกลับเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับวันวันนี้หน้าประตู
ไอเพชร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันนี่มันนี่เดี๋ยวดูกล้องฮะ ยังอยู่ยังอยู่บอนนี่ยังอยู่ บอนนี่กำลังเดินไปบอนนี่กำลังเดินไปอย่าเพิ่งเปิดนะ
หน้าประตูไหน ประตูทางเข้าเหรอ
หน้าประตู หน้า cam หน้าตรงหน้ากล้อง
อืม
cam หนึ่งอะ
โอเค
cam สองไม่มี cam สามไม่มี
หน้า
cam สี่ไม่มี
แคมหนึ่งนะ
ตรงคอมหนึ่งเดี๋ยวพระเพชรพระเพชรพระเพชร
เดี๋ยวปิดให้ปิดให้
เราทำความเคารพผู้กล้าเนี่ยผู้กล้าที่เสียสละเอาบอนนี่ออกไปจากห้องอะ
แล้ว
แบตแบตเหลือสอง
น่าสงสารจัง
โอ้ย
โอ้ยหกโมงแล้วโอ้ยเอ้ยทำไมคราวนี้ผ่านง่ายจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมคราวนี้ผ่านง่ายจังอะ
ตื่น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 
เอ้า
ง่ายจัด ง่ายจัด
คืนนี้ได้กันไปกินเหรอ
ไอ้จาด
ง่ายจัดเสียเสียผู้กล้าเสียเสียคนไปหนึ่งคนอะ
กูถามหน่อยรอบรอบรอบที่แล้วรอบที่แล้วเราเผลอกดโหมด
ไม่รู้ผม
hard หรือเปล่าวะ
ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ไอไอไอรอบที่แล้วแม่งมันมันมันมีคนเปิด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 ไฟฉายใส่ใส่หน้าบอนนี่อะย้อน
จ้างอะไร
ยังอ่ะ
ความนี้
ยังยังไม่จบยังไม่อันนี้ยังไม่จบอันนี้ยังไม่จบ แต่ยังไม่จบยังไม่จบ
ต้องย้อนย้อนความหน่อยมันต้องย้อนความหน่อยใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องแล้ว
ไปคือสาม
เครื่องสองไวกว่าที่คิด
คือสองเราทีมเวิร์กไงไม่เหมือนรอบที่แล้วอ่ะ
นี่ไงมันมัน
อะไรโดนประตูหนีบตายดิฉัน
รอบที่แล้วอะไรไม่รู้แม่งแม่งปิดปิดปิดเปิดเปิดเปิดปิดประตูตายกันอ่ะ นั่นนะไม่รู้เลย
ไหนดูซิคืนคืนสามคืนสามมีอะไร
รอบนี้รอบนี้เจชิก้านะครับรอบนี้เจชิก้านะครับอย่าลืมช็อกกี้
ชิก้ามัน
โอ้แล้ว
ตัวตัวนี้อยู่ไหน
แล้วแล้วแล้วชิก้ามันอยู่ตรงห้องห้องไฟอ่ะ
ใช่มันมัน
ระวังตัวให้ดี
ชิก้ากูแล้วว่ากูไปโซโล่ไม่ได้แล้วอะดิคือคือมึงต้องล่อชิก้ามาแถวแถวด้านหน้าหน่อยอะ
ระวัง ไอ้
ชิคชิก้ามีมาประตูไหนก่อนต้องอย่างนี้ดีกว่า
ชิ
จะมาประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ชิก้ามันถ้ามันถ้ามันอยู่มันอยู่นานเราเจอพลังงานสุขกับมันเนี่ย
เพชรเพชรพูดเบา เพชรเพชรเพชรพูดพูดเบาๆหน่อยไม่โหดังเกินหูจะแตก
ชิก้ามันอยู่มันอยู่ตรง
ชิชิก้าเวลามา
ไอ้นั่นน่ะตรงไฟอ่ะมันอยู่ตรงไฟอ่ะตรงไฟที่ที่
มาหน้าประตูจะอยู่
อ่า
ไฟ ชิก้าหรือฟ็อก
ฮะ
ฟ็อก
ซี่
ฟ็อกซี่
ซี่
ฮะ
ฟ็อกซี่ว่ะฟ็อกซี่ไม่ไม่เอ้ยดูกล้องคนหนึ่งเลย
ปกติเหรอ
เดินโซโล่ออกไปโซโล่คนหนึ่งแล้วที่ที่เหลือสามคน
เปิดไฟเปิดไฟเปิดเปิดไฟใส่หน้ามันคือคีย์หลัก
แน่ใจว่าใช้ได้
ไม่ใช่
ได้ใช้ได้
ใช่นะ
ไอ้ไม่ได้มึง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 ไม่ใช่บอนนี่ซะหน่อย
ไม่ไม่เปิดเปิดไฟใส่หน้ามันไง อีนั่นน่ะฟ
ได้ใช่ไห็ม
อกซี่อ่ะ
มันก็ช่วยได้ มันก็ช่วยได้อยู่แต่มันก็ก็ไม่ค่อยช่วยมากมากมากเท่าไหร่
คนคนหนึ่งดูกล้องเลยคนหนึ่งดูกล้องเลย คนหนึ่งดูกล้องไว้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นผมอยู่ใกล้ท่อไว้ก่อน
ผมดูประตูผมดูผมดูผ้าม่านให้ผมเปิดผ้าม่านดูละ
ก็ต้องทีมเวิร์กหน่อย
ถ้ามึงจะเปิดอย่างเดียวเลยเนี่ยแม่งเปิดเปิด
อ๋อเข้าใจ
ไม่ไม่
ไวขึ้นนะเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูเองเดี๋ยวเราดูให้เดี๋ยวเราเดี๋ยว
จะเปิด
ผ้าม่านผ้าม่านมันเปิดไวขึ้นนะเว้ย
เราดูอันนี้ฮะ
มันเปิดไมค์ไวขึ้นอยู่แล้วแหละ แป๊บดูทางกัน มองซ้ายมองขวาไม่มีอะไร ทางนี้ยังไม่มีอะไร
เดี๋ยวเอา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 ย้ายไปไหนเอานี่
ไม่ไม่ไม่คนละประตูเลยคนละประตูเลยคนละประตูเลยคนหนึ่ง
ไม่ละ
ตอนนี้ต้องคนละประตูก่อนตอนนี้ต้องคนละประตูก่อน ดูคนละประตูก่อนกล้องเดี๋ยวเราดูกล้อง
ทำไมแบตไฟฉายกูแม่งลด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 ไวไวขึ้นวะ
ก็ไม่ต้องถือไฟฉายดิ
ไม่ต้องถือไปเถอะ
ไม่คือคือกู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 เปิดเปิดปิดปิดอะ
เดี๋ยวดูกล้องฮะ
โอเค กูเล่นเฟรด
เออมา
เสียงอะไร
ดี้อยู่จากของใครวะ
เวไม่เวทีไม่มีสักตัว
กูเห็นอัม ชิก้ากูกูกูเห็นชิก้า กูเห็นชิก้า
ตอนนี้
มาเหรอ
ตอนนี้ฟ็อกฟ็อกซี่มันปิดอยู่ฟ็อกซี่มันปิดฟ็อกซี่มันปิดฟ็อกฟ็อกซี่ cam ห้านะครับฟ็อกซี่ cam ห้า เอ้ยมันกำลังเปิด
ใช่แต่ชิก้ามา
เออไออะไรวะ
มันกำลังเปิดมันกำลัง
ทิวครับทิวครับคุณทิว
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยฟ็อกซี่มันกำลังค่อยๆเปิดขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เปิดเปิดเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
กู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 ไม่กล้าเปิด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 นี่ว่ะประตูอ่ะแม่งแม่งชิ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 ก้าจะมาหรือเปล่า
แป๊บนึง cam อ้าวชิปไม่มี Chica ใจเย็น
ไอ้แต่กูเห็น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 ดวงตาสีขาว
นี่ก็พ็อกซี่ตอนนี้
เห็นดวงตาสีขาว
เอ้ยเดี๋ยวนะ cam หก cam หกเอ้ยไม่ใช่
มันมันน่าจะเฟสเฟเฟดี้แหละแม่งมาพร้อมกับกับกับเสียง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 กล่องดนตรี
เฟส เฟสเฟสดี้ cam เจ็ดเฟสดี้ cam เจ็ดเฟสดี้อยู่ cam เจ็ด
โอเคน่าจะ
ระวัง
รอบ
เปิดได้อยู่
ไกลไกลไกล
รอบรอบรอบที่แล้วรอบที่แล้วกูไม่เห็นเฟรดดี้มาเลยอ่ะ
มันมา <laughs> มาในร่าง Golden Freddy
เอ้ย อะไร ปิด เกือบแล้ว
เดี๋ยวกูจะ
ยี่เกือบ
ทัน
กูกูจะใช้โอกาสนี้ในการวิ่งวิ่งออกไปซ่อมไฟนะ
เกือบแล้ว
ได้ได้ได้ด่วนด่วน
ไอ้นี่ตอนนี้บอลบอนนี่อยู่ เห็นบอนนี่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 ตรง
เหี้ย
ไม่ไม่ไม่
แม่เป็นผี
ประตูไหม
เพชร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 ดูดูเพชรเพชรเพชรดูอีกประตูหนึ่งก่อนเพชรดูอีกตูประตูหนึ่งเดี๋ยวเราดูกล้องฮะ
ยาวเลย
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ผ้าม่าน
ถ้าหาเข้าไม่ได้แต่
ผ้าม่านไม่ค่อยเปิด cam หนึ่งคือหน้าห้องเราใช่ไหม
ถ้าหาเข้าไม่ได้
cam หนึ่ง
ใช่แต่แต่แต่ที่
cam หนึ่งหน้าห้องเราใช่ปะ หน้าห้องเราคือ cam ที่เท่าไหร่
เออ เฮ้ยมึงเลิกเปิดม่านนี้
ให้อยู่การไฟให้อยู่
แบตแบตเตอรี่เหลือหนึ่งว่าตอนนี้มีน้องเลือดอะ
อย่าเปิดไฟฉายอย่าเปิดไฟฉายตอนนี้ยังรอดอยู่
น้องเลือดแดง น้องเลือดแรงงานเนี่ย
อย่าเปิดไฟฉาย
มาไอไอมิกมิก
เน้นย้ำนะว่าอย่า
มิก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 
ว่าว่า
มามาดูมาดูผ้าม่านให้หน่อยดูผ้าม่านให้หน่อย
ลูกมาเจอกูฟ็อกซี่มาระวังด้วย
ฟ็อกซี่ด้วย ถ้าพับเพจมาจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ตัวทั้งทั้งงานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวชิก้ามันยังไม่ตื่นเลยนี่
อ๋อเราโดน โดนอะไรวะ
ใช่
Golden Freddy โอ้ย Golden Freddy
ออกซิเจนไหมออกซิเจนไหมออกซิเจนไหม
ไม่รู้ตายตอนนี้เราตายตอนนี้ไฟกลับมาใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช้ได้แล้วออกออกซิเจนไหม
ไปเหลือเหลือ
ผมตายผมตายอยู่
มาใช้ได้แล้วแต่แต่ขีดเดียว
ผมตายอยู่ผมตายอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยม่านม่าน
ไม่รู้
เกือบเปิดสุดแล้วอีกนิดเดียวเกือบเปิดสุดแล้ว
ผมตายผมตายผมตาย
เฮ้ย
ทำไมแบตเตอรี่มีแค่สองอะแบตแบตมีแค่สอง
ตกใจหมด
แบตมีแค่สอง
มันกำลังซ่อมอยู่มันกำลังซ่อมอยู่กำลังซ่อมอยู่
ซ่อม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 แล้วออกออกซิเจนแดงไหมออกซิเจนแดงไหม
ออกซิเจนตอนนี้ก็เยอะอยู่ ออกซิเจนผมมันผมเห็นแดง
แต่ เขียวเหลืองเหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้วใกล้ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วอีกนิดเดียว
นี่
ไม่ไม่มันถามออกซิเจนมิกใจเย็น
ฟ็อกซี่ออกฟ็อกซี่ออกผ้าม่านเปิดแล้วหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อเกินมันมัน ใกล้ใกล้ใกล้เต็มแล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้
ใกล้เต็มแต่สุดสุดสุด
ใครใครใครดูกล้องอ่ะ
ใกล้ใกล้ครึ่งหลอดแล้วใกล้ครึ่งหลอดแล้ว
เพชรเพชรดู
ออกซิเจนอะ
ใครใครดูใครดูไง
ประตูก่อน
ออกซิเจนแดงไหมออกซิเจนแดงไหม
เพชรเพชรไอ้ไม่ ออกซิเจนครึ่งหลอดออกซิเจนครึ่งหลอดย้ำย้ำข้างล่าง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 แดงตอนเนี้ยข้างล่างที่มันอยู่อันเดียวแดงตอนเนี้ย
แดงแดงไหม ออกซิเจนแดง
ไฟเด
สับแล้ว
ไฟไฟไฟเหลือง ไฟเหลืองเอาเอาเอาซิซิเจนตอนนี้ใกล้หมดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เพชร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 ไปดูเพชรไปดูประตูเพชรไปดูประตูดิ
Section two. Door control. Sec.
โอเคโอเคเรียบร้อย
อ๋อมึงไปดูก่อนเลยแป๊บนึง
ไม่ไม่ดูหน้าไม่
มันไปยัง
หน้าห้องเราหน้าห้องเราหน้าห้องเรา cam ที่เท่าไหร่อ่ะ
แป๊บหนึ่งมั้ง มันไปยังก่อน
มิกมิกมิกจะเพิ่งช่วยเพชร
กูเห็นกูเจอเฟรดดี้กูเจอเฟรดดี้
ไอ เกือบเกือบพับเพชรเกือบ
ฟ็อกซี่ออกออกจากพม่าไปแล้ว
ดูดูประตู
กูเห็นแล้วกู
แบบ
ดูประตู
เห็นแล้ว
ผ้าม่านอ่ะ
มิก ดูแล้วดูเปิดปิดให้อยู่ไปมิกไปดูประตูไปดูประตู เดี๋ยวก็ตายหมดนี่หรอก
เฟรดดี้เฟรดดี้อยู่กับกูเฟรดดี้อยู่กับกู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูดูดูประตูไว้นะมิกออกเดี๋ยวเราดูฮะ
กูเล่นเฟรดดี้
โอ้มืด
คุยกูเล่นเฟรดดี้คุย
กลับมาอย่างสงบสุขกลับมาอย่างสงบสุขมาวิน ขอให้ตายอย่างสงบ
นี่นี่
แล้วมันไปยังกัน
หน้าห้องเราเปิดได้เลยยังไม่มีอะไร
แน่ใจเปิดมาตายหมดไม่เอานะ
ได้
ฟ็อกซี่ออกไม่ไม่ฟ็อกซี่ออกปะ
อืม
กูตายกูตายกูโดน
ผมดู
ออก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 ไปแล้วมันออกไปแล้ว
กูเล่นเฟรดดี้
ฟ็อกซี่ออก ฟ็อกซี่ออกจากผ้าม่านแล้วระวัง
ออกไปแล้ว
ฟ็อกฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ยังฟ็อกฟ็อกซี่ออกจากผ้าม่านแล้วดูดีๆนะมันวิ่งมาระเบิดเลย
อ๋ออ๋อกูรู้กูรู้กูรู้วิธีรับมือกับ
ปิดฝั่งนี้ปิดฝั่งนี้
Golden Freddy แล้ว
ก็
ยังไง
ปิดปิดฝั่งนี้ปิดฝั่งนี้ปิดปิดปิดฝั่งนี้
อย่าอยู่นิ่ง
cam เจ็ดไม่มีอะไร
เก่งไหมเก่งไหม เก่งไหมเก่งหมา
ๆอย่าอยู่อย่าอยู่นิ่งๆแล้วแล้วพยายามเปิดไฟเข้าไว้
ถ้าไฟมันดับอ่ะ
สวยแค่นั้นแหละ
power รถ power รถว่ะ
ออมเดี๋ยวดูฮะ
นี่ใครใครอยากโดนตอนนี้เป็นคนต่อไป
ครับ แบตเตอรี่มีสามห้องข้างบนแดงห้องข้างบนแดงห้องข้างบนแดง ห้องบนห้องบนอ๋ออะไรวะไม่รู้ มิกมิกอย่าอย่าเดินเล่นมิกดูอันนี้ก่อนดูประตูก่อน
เองกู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 ดูดูประตูอยู่ไม่เห็นมันเปิดเปิดเปิด เปิดเปิดปิดปิดไว้อะไฟฉาย ฉายเนี่ยแม่งแม่งแบตแบตก้อนสองเลยเนี่ยที่กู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 กำลังใช้
เจ้าของช่องเออตากล้องหนึ่งแบกอะตอนเนี้ย
โอ้ย
จริง
ระวังนะมาวินมาวิน
ถ้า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 ชิก้ามาคือกูจบเลยกูต้องหาคนมาช่วยไว้ถ้าถ้าชิก้ามา
เฟด เฟดดี้อยู่ cam เก้าเฟดดี้อยู่ cam เก้า
รู้อยู่รู้อยู่
ใช่มาก
ตรงกูปลอดภัยใช่ไหมตรงห้องไฟอ่ะ
เฟดดี้ cam เก้า
อืม
ห้องไฟห้อง cam ที่เท่าไหร่ผมไม่รู้อะ
มันจะอยู่แถวด้านบนหน่อยอ่ะ มันจะเป็นห้องโถงมันจะเป็นห้องโถงยาวๆอ่ะ
ก็แต่รู้ แดงสอง แดงอีกอันหนึ่งแล้วแดงอีกอันหนึ่งแล้วมาวินแดงห้องห้องใกล้ใกล้อันที่ไปเมื่อกี้ ที่มัน
กูกู
ครึ่งครึ่งครึ่ง
ตีกันต่อ
กูซ่อมกูซ่อมห้องแรกอยู่
แล้วพอพอ power ครึ่งหนึ่งแล้ว
power power หนึ่งนิดนึง power power อะไรเพชรเมื่อกี้อะไรเพชรเมื่อกี้อะไร
อะไรที่แหละ
เฮ้ยตอบดิ
เสียงเสียง
ไอ้ปิดทำไม
ซ่อมแล้วซ่อมไปแล้วซ่อมไปแล้ว
ไม่ไม่เสียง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 อยู่มึงจะเปิดประตูเลยมา
เผาเผา มิกมิกไปไปดูประตูฝั่งนั้นไปดูมิกไปดูประตูฝั่งนั้น โอเคซ่อมหมดแล้วโอเคแบตแบตเตอรี่เหลือสองแบตเตอรี่เหลือแค่สอง
ไปละ
เดี๋ยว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 มันชาร์จใหม่เดี๋ยวมันชาร์จใหม่
กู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 เปิดกูกูเปิดปิดไม่ค่อยได้แล้วแม่ง
โอ้ยโอ้ยเกือบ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 แล้วเกือบแล้ว
ไม่จะเปิดไวไปไหนวะมึงมึงมึง มึงมึงใช้พลังฟอร์เหรอ ไอ้
อุ้ย
โอ้ย
ได้หรือเปล่า
จบแล้ว
เฮ้ยอย่างไว
อุ้ย
อู้
อย่าง
อู้
เราเริ่มเริ่มเริ่มอยู่แล้ว
อย่างไวเว้ยโอ้ยอย่าเอาคืนยาวคืนห้า
ผ่านคือสามว่ะ
ยาวคืนห้าเลยเปล่ายาวคืนห้าเลยเปล่าเอาคืนห้าเลยเปล่า
ว่าว่าจะตัดว่าว่าจะตัดเป็นสอง
เอาถึงคืนห้าเลยเปล่า
part ด้วย
เฮ้ยชิวเอาคืนห้าเลย นี่นี่ใครใครใครอยากเห็นเล่นเนื้อเรื่องต่อไปนะกดกดอันนี้มาเลย
เออเดี๋ยว
กดกด
มันมันมีกี่เนื้อเรื่องนะมันมีมัน
กดกดพิมพ์พิมพ์เม็ดมารัวๆพิมพ์
กดไลค์กดไลค์
พิมพ์เม็ดมารัวๆเลย
ใครใครอยากเห็นเล่นอีกเนื้อเรื่องหนึ่งมันมีกี่เนื้อเรื่องนะ
อะอะไร
อันอันอันนี้คืออะไรวะ
อะไร ownership
มีหกคืนมั้งถ้าแบบ
กรี
ไม่ไม่ไม่ผมเห็นมันมีมากกว่าผมเห็นมันไม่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 โอ้ยไม่ได้หมายถึงคืนมันหมายถึงด่านแต่ละด่านอะมีกี่ด่านสามปะ
เดี๋ยวเลย
มีสอง
security ห้าร้อย security
สองมีสอง
มีสามใช่ไหม
คือละห้าคือละห้า
ห้าร้อย
ห้า
คืนละ
เป็น
คืนด่าน
ห้า
ดอลลาร์
มีสามด่านสามด่านใช่ไหม
สหรัฐ
สามด่าน
สิบห้า สิบห้า
อะไรสิบห้า
ถ้าสามด่านสิบห้า
สิบห้าคืนเอ้ย
ถ้าสามด่านอ่ะคือละห้าคือละห้าก็ก็สิบห้า
เนี่ยเนี่ยถ้าเล่นอันนี้จบใครใครอยากเห็นเล่นด่านด่านต่อไปกดไลค์มาแล้วพวกเราจะไป
อืม เงียบเลย
แล้วจับ
เอาเอาไปเอาไปว่าเอาไว้ถ้าใครอยากดู part ต่อไปก็ไลค์ sub ไปด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ part ต่อไป
ไลค์ครับขอขอประมาณห้าไลค์ขอห้าไลค์
หาอะไร
ต่อแน่นอน
เออเจอกันใหม่ part ต่อไปทุกคน